หากเสียงเพลงและเสียงเกมดังเกินไปสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ ในวิดีโอนี้จะเป็นการเล่าเรื่องการผจญภัยในเกม Terraria ในโลกที่มีแต่เกาะลอยฟ้าทรัพยากรที่เคยหาง่ายมากๆในโลกปกติแต่กลับหาโคตรยากในโลกแห่งนี้แถมผืนแผ่นดินก็ยังแยกกันอีกและแน่นอนว่าผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมพกคุณแฟนมาด้วยแต่เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปดูกันเลยครับ มาครับกับตอนที่ 3 ของวิดีโอจบเกม Terraria ในโลกของเกาะลอยฟ้าก่อนจะไปดูกันต่อก็ขอมา craft อาวุธเพิ่มอีกสักหน่อยครับครั้งนี้ผม craft มาเป็น Blood Burner ปืนไฟจากแร่ของเวลปีศาจจาก mod More Zenith Item อีกแล้วหากเพื่อนๆเห็นอาวุธแปลกๆที่ไม่เคยเห็นเล่นน่าจะไม่มีในตัวเกมปกติในซีรีส์นี้ก็อยากให้สันนิษฐานว่ามาจาก mod More Zenith Item นะครับเพราะว่าซีรีส์นี้ผมไม่ได้ลง mod ที่เพิ่มอาวุธไหนเข้ามานอกจาก mod นี้แล้วผมอยากจะบอกเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตหน้าๆนี้จะมีอาวุธจาก mod นี้โผล่มาอีกเพียบและไม่ต้องห่วงครับอาวุธจาก mod นี้มันไม่ได้มีความโกงอะไรมากหลักๆสิ่งที่จะส่งผลต่อ gameplay ก็มีแค่ทำให้มีอาวุธให้เล่นเยอะขึ้นเท่านั้นแหละก็ประมาณนี้ครับและเช้าวันที่ 15 ได้เวลาออกเดินทางกันอีกครั้งครับเป้าหมายของเราในรอบนี้ก็คือ biome ปีศาจเราอยากจะขึ้นไปสำรวจข้างบนซะหน่อยแบบว่าไปถึงชั้นอวกาศแบบเดียวกับที่เราสำรวจที่เกาะของเราเลยครับเพราะว่าผมเดาว่าข้างบนนั่นน่ะมันอาจจะมี Crimson Heart อยู่ก็ได้และถ้ามันมีเนี่ยเราจะได้สู้บอสตัวต่อไปด้วยแต่การขึ้นไปสำรวจข้างบนนี่ก็ไม่ได้ง่ายครับแม้เราจะมีอาวุธชุดเกราะดีๆแล้วแต่เกมนี้ก็อย่างที่รู้กันว่า monster เนี่ยน่ารำคาญโคตรๆโดยเฉพาะบนฟ้าแบบนี้อย่างเช่นพวกฮาร์ปี้พวกนี้จะเกิดเยอะไปไหนครับเนี่ยแต่ก็อย่าให้มองในแง่ดีไว้เพราะว่าหากมีฮาร์ปี้เกิดเนี่ยแถวๆนี้จะมีเกาะลอยฟ้าก็ได้นะ ยิงเบาเธอเอาธนูยิงมันดิ อูฮาร์ปี้มันอึดมากแต่มัน drop ขนนะ ขนฮาร์ปี้เราอาจจะใช้ทำอะไรได้ก็ได้ปืนไฟที่เขานี่มานี่ดูดูดู หูปืนไฟดี ปืนไฟดีอุ้ยเจอจริงๆ เกาะลอยฟ้า
ปีกปีกปีก
โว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 
เราต้องได้ปีกแล้ว
แล้วมันก็ดันมีจริงๆด้วยครับเกาะลอยฟ้าเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมพูดเขาว่าเจอเกาะลอยฟ้าในโลกนี้แล้วมันรู้สึกแปลกๆกว่าเนี่ยและของในกล่องกล่องนี้ก็มีลูกโป่งแดงให้ครับทำให้โดดสูงขึ้นนิดหน่อยและนอกจากลูกโป่งในกล่องแล้วผมก็ขุดบ้านลอยฟ้าเอามาด้วยเพราะว่ามันสามารถใช้ craft อาวุธของ mod More Zenith Item ได้ครับแล้วก็กลับมาที่บ้านเอามา craft เป็นสมุดเวท Star Spell มาลองใช้ซะเลยครับถือว่าได้ลองอาวุธของ mod นี้ไปในตัวครับซีรีส์นี้เพื่ออันไหนน่าสนใจจะได้เอามาทำเป็นอีกซีรีส์ตอนนี้คือผมเล็งปืนไฟเอาไว้แล้วนะและก่อนจะไปลุยสำรวจที่เดิมต่อก็ขอแวะทำฟาร์มสมุนไพรสักแป๊บนึงครับจะได้มียาดีๆใช้ก่อนหน้านี้คือไม่ไหวเลยครับยาหายากโคตรกว่าจะเจอยาในแต่ละกล่องแต่หลังจากนี้น่าจะไม่ต้องห่วงแล้วแหละมีฟาร์มสมุนไพรแล้วก็น่าจะดีขึ้นเยอะครับ และกลับมาสำรวจที่เดิมกันต่อก็มาเริ่มต่อขึ้นไปจากเดิมนะครับหวังว่ามันจะมีอะไรดีๆให้เรานะ มันมาแล้วเธอมาแล้ว โหมืดตื้อเลยเอ้ยนี่ไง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 นี่ เจอเว้ยเธอโดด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 ไปแล้วฮุกก่อนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหล่วง และเจอดาวข้างบนเหมือนกับเกาะที่บ้านเราเลยครับและข้างในนั้นก็มี Crimson Heart อยู่จริงๆด้วยเจอแบบนี้ก็ set arena เลยดีครับดีจริงๆที่พกคุณพีทมาด้วยในรอบนี้ผมก็ต่อ arena ชิวๆไปส่วนคุณพีทก็มีหน้าที่คุ้มกันผมจากพวกฮาร์ปี้คือมันเกิดแบบหนักหน่วงจริงนะแต่ปืนไฟที่เรา craft มาเมื่อตอนต้นนั้นก็ใช้ดีซะเหลือเกินครับยิงแรงดีมากเราอาจจะเอามาเล่นเป็นซีรีส์ต่อไปก็ได้นะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่แน่ซีรีส์ต่อไปอาจจะเป็น mod นั้นก็ได้ละมั้งนะ
ว่าเกิดอะไรเยอะแยะอ๋อมันอยู่ใกล้ก่อน
แล้วมันมาอยู่ตรงเกาะลอยฟ้าพอดีอย่างซวยเลยครับ
โอ้โหเต็มเลยในแมป
เดี๋ยวรอดูเวลาเราจะฟาร์มมัน แม่งหายหมดอะไม่มีใครโผล่หน้ามาสักคน อ่ะเขาว่าพอแล้ว เอาเตียงไหม ทำไมนอน save ไม่ได้วะ
save ไม่ได้
เพราะว่าเล็กเกินไปเหรอ
เอ้ยได้แล้ว
ได้ละ และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยก็มาเริ่มทุบ Crimson Heart กันเลยครับและสำหรับของ drop ก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้เพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรที่เราใช้ได้แล้วแหละและระเบิดมาขนาดนี้บอสไม่ออกมาก็ไม่ได้แล้วครับกับบอสตัวที่2ของซีรีส์นี้ความกลัวทั้งโลกคืออาหารของข้าภาพลวงตาที่ไม่อาจหวนคืนกลับผู้สร้างฝันร้ายกลายเป็นความจริงใจภาพลวงตาและการหลอกลวง Brain of Cthulhu ครับเข้ามาเลย ปืนไฟดีโอ้โหปืนไฟแบบโคตรดีแล้วเพลงดับครับเธอมาเร็วโอ้โหเขาโซโล่เนี่ย <laughs> ปืนไฟโหดจัด โคตรชนะทางบอสตัวนี้ เรียบร้อยครับเราจะมีชุด Hellstone ใช้แล้วเหรอ โอ้ยให้มันมาเถอะ <laughs> ปืนไฟแบบจบโอ้จะตายโอ เคต้องหลบด้วย อ้าวเธอเดซซ้ายเดซขวาเดซซ้ายเดซขวาลืมไป
อ๋อทำไมเขาแดชสลับฝั่งเหรอ
<laughs> โอ้โหเหมือนจะดีแต่ตัวแตกเฉยเลยครับปืนไฟเราก็โหดนะเว้ยแต่เหมือนคนที่ไม่โหดจะเป็นเราซะมากกว่าซะแล้วครับรอบนี้โดนงี้ก็ต้องมีรอบแก้มือแล้วแหละไม่รู้ว่ามันจะมีหัวใจพอเรียกบอสออกมาอีกตัวไหมนะก็ต้องลองเดินหาดูครับ ปึ๊บเมื่อกี้สบายเลยครับ ทีนี้คนขายปืนก็เกิดแล้วนะ หาปีคือรอแง้มๆเราเลยครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเขาเอ้ยอย่าพึ่งนะ โอเคเธอมาเลย โอ้เดี๋ยวนะทำไมเดี๋ยวนะทำไมผมขยับไม่ได้ อ๋อไม่ได้ขยับไม่ได้แต่ว่าเราติดนืด เดี๋ยวผมขยับไม่ได้เลยเมื่อกี้ โอ้โหจบจัดขอเก็บเลือดไว้ โอเคเลือดผมมาแล้ว เดี๋ยวซ้ายได้ขวาเธอ เดี๋ยวมันขยับตามเขานี่หว่า โอเค ต้องเอาแส้ตีว่ะเขาว่ามันไม่น็อกแบ็กอะปืนไฟอะ ไปช่วยเผาให้แม่งตายก็จบ
ตาย
เรียบร้อยโอเค ได้ใส่เลี้ยงสมองมาด้วยครับ และเรียบร้อยครับรอบนี้ทีนี้เราก็ทำที่ขุดไปขุดแร่ Hellstone ที่นรกได้แล้วดีงี้หรือจะทำชุดเกราะใหม่เลยก็ได้นี่มันความเจริญที่แท้จริงเลยครับหลังจากใส่ชุดเกราะไม้มานานจะได้เปลี่ยนแล้วโว้ยและกรอบมาที่บ้านสิ่งแรกที่ผมทำก็คือที่ขุดก่อนเลยครับสำคัญสุดและอันนี้และก่อนจะเดินลงไปหาเกาะขุดแร่ที่นรกกันก็ขอแวะย้ายที่เก็บน้ำกับลาวาสักหน่อยครับเพราะมันเกะกะทางไม่ไหวจริงๆอยากจะย้ายนานแล้วแต่พอดีผมพลาดทำน้ำไหลโดนลาวาจนมันกลายเป็น obsidian ก็เลยทำให้ย้ายไม่ได้แต่พอได้ที่ขุดใหม่มาก็ขอจัดซะหน่อยแล้วกันนะ นี่ เดี๋ยวเราจะทำที่ปั๊มลาวาที่ใหม่ที่ไม่ใช่ตรงนี้ ที่ปั๊มน้ำก็ปั๊มง่ายครับ แต่ปืนไฟแล้วมันโหดไปว่ามันเผาตายหมดเลยอะ เดอะแบกคือปืนไฟใช่แต่กว่าจะมาสู้กับบอสนี่ได้ก็แบบ โคตรนานเลยอะ และเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยก็ได้เวลาโดดลงนรกครับบอกเลยว่านี่จะเป็นการอัปเกรดตัวเองครั้งใหญ่เลยนะเพราะตั้งแต่เล่นมาคือมีแต่ของกากๆใช้อะแต่หลังจากนี้เราจะมีของดีๆใช้แบบจริงๆแล้วครับทำเอานึกถึงโลกปกติเลยนะครับเนี่ยและไม่นานก็โดดมาถึงเกาะของนรกแล้วครับมี Shadow Chest เพียบเลยฮะและอย่าลืมมานรกก็ตามหาเก็บเตาเผานรกกันด้วยไม่งั้นจะเผาแร่ไม่ได้ครับแต่เราก็โชคดีนะเนี่ยที่โดดมาเจอเกาะที่มีเตาเผานรกแบบนี้และเหมือนเกาะข้างล่างเราก็จะเป็นเกาะที่มีแร่ Hellstone อยู่ด้วยนี่โชคดีซ้ำซ้อนหรือไงวะเนี่ยเราเล่นนะครับจริงๆมันอาจจะไม่ได้สุ่มแต่เขาอาจจะทำให้มันเป็นแบบนี้ก็ได้มาเริ่มขุดแร่กันเลยครับ โอ้โห ไอสัตว์ เกาะพลาด โอ้เดี๋ยว อ้าวเอ๊ โหมีอยู่แค่นี้อ่ะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเราเก็บได้นะจริง ได้เท่าไหร่200อุ้ยได้อยู่ ทำชุดเกราะ2คน เป็นซีรีส์ที่ผมเล่นแล้วหนึ่งในซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดเลยครับ Overhaul นั่นน่ะสนุกอะ ดูจบแล้วครับโอ้โหขอบคุณมากเลยครับคุณโรซาลีน มันไม่ค่อยมีอะไรให้เราคุยเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า โห เรือมาอะไร
เธอซูมยัง เห็นไหมโอเคอยู่ เจ็บเจ็บเจ็บ เนี่ยจะได้เก็บง่ายๆ มันได้แร่เยอะอยู่ครับ เราไม่มี obsidian skin นะก็เลยลำบากหน่อย มันต้องมีเยอะกว่านี้ดิ ตอนนี้ได้มา400ครับอุ้ยวันนี้มัน48นี่ไงและกลับไปที่บ้านจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีฝนสลามตกอยู่พอดีเลยครับและถึงจะได้แร่มาเราก็ยังจะ craft ของไม่ได้เพราะอย่าลืมนะครับว่าแร่ Hellstone เนี่ยเราจะต้องเผารวมกับ obsidian ซึ่งในตอนนี้เรายังไม่มีครับเดี๋ยวเราจะต้องปั๊มทีหลังแต่ตอนนี้ขอกลับไปยังเกาะ Shimmer สักแป๊บนี่ครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะโยนธนูทองที่ craft มาให้กลับมาเป็นทองครับผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่านอกจากอัญมณีแล้วเนี่ยพวกแร่ต่างๆเราก็สามารถ downgrade ได้เหมือนกันผมอยากจะโยนจากทองให้มันกลายเป็น silver เพื่อที่ผมจะสามารถทำกล่องเก็บของจาก mod Magic Storage ได้ครับอุตส่าห์ลงมาทั้งทีก็ขอใช้หน่อยเถอะนะจะว่าผมติด Magic Storage ก็ได้เพราะว่าของมันดีจัดอะถ้าใครเล่น mod ผมเลยอยากจะให้ลองจริงครับอย่างที่บอกไปว่ามันลดความยุ่งเหยิงจากการเก็บของและการ craft ของได้ดีมากและสถานการณ์ที่บ้านตอนนี้คือกำลังจัดการสลามที่ตกลงมาอย่างตั้งใจเลยครับที่ใช้คำว่าอย่างตั้งใจเนี่ยเพราะว่าพวกเราอยากจะได้เจลจากสลามมากๆฟังจากที่ผมอวยปืนไฟไปก่อนหน้านี้ก็นั่นแหละจะมาเป็นกระสุนปืนไฟครับและพวกเราเล่นจัดการสลามกันรัวๆแบบนี้มันจะเกิดมาก็ไม่แปลกเท่าไหร่กับบอสตัวนี้เจลาตินมีชีวิตราชันแห่งเมือกทั้งปวงคิงสลามครับโอ๊ยมาแล้วเธอ เกิดไหนอะเกิดเธอเหรอข้างบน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  เอาจริงแล้วนะ โอ้โอ้ แล้วตกเจ็บมากเลยอะอยากได้พวกเกือกม้ามากเลยครับ ฟาร์มเจลแบบเบิ่มเบิ่ม แล้วเขาทำอะไร
ก็บอส
ทำ <laughs> อะไร
ตามเจอ
<laughs> เอาเธอเอาบอสมันล่วงนั่นไง บอสมัน warp ลงไปข้างล่างแล้วมันก็ล่วง เอาไอ้เหี้ยบอส
มันมาตามใคร
ไม่รู้ เดี๋ยวนะจะเอาฮาไปไหนครับพี่มันล่วงตกโลกไปไม่กลับมาซะแล้วครับเอาจริงในสมุดไกด์ตอนสร้างโลกเขาก็เขียนบอกเอาไว้นะครับว่าบอสตัวนี้ให้วางบล็อกเป็นฐานเวลาสู้ด้วยไม่งั้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็วางเอาไว้แล้วนะแต่เหมือนมันจะน้อยเกินไปครับแต่ไม่เป็นไรถึงบอสจะล่วงไปแต่เราก็ยังฟาร์ม slime ที่ตกลงมาได้อยู่และพวกเราเนี่ยก็ฟาร์มยันมืดเลยครับและคืนนี้ก็ยังมี Blood Moon เกิดมาอีกด้วยและคิดดูว่าพวกเราจัดการ slime ไปมากขนาดไหนคือจนบอสมันเกิดมาอีกตัวเลยอะและเมื่อมันเกิดมาอีกตัวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับมาอีกสักรอบแล้วกันนะบอสมาแล้วเธอ
อ้าวโอ้โหแล้วมา
อย่าเขาวิ่งเข้าแพลตฟอร์มสวย โหบอสมาคืน Blood Moon วิ่งปาไฟกันนะ มืดจัด สู้อยู่ชั้นบนนั่นแหละเอาล่ะไม่มีทางที่มันจะหล่นโลกไปอีกรอบหนึ่งแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้โอ้ยแต่มันก็โดดใส่อยู่ เล่นสายอะไรครับครั้งนี้จะบอกว่าเล่นทุกสายเลยครับผมผสมอาวุธไป
จะไปเอาสมุดมาจากไหนอ่ะ
ครับเอาดิ เอาไหมล่ะสมุด นอนคาไลแล้วนะครับ ได้เลยครับผม อยู่ด้วยกันครับผมคืนนี้ อยู่เป็นเพื่อนกัน โอ้โอ้โอ้ เจียวข้างล่างคงจะเยอะมากๆอ้าว
เอ้า
จะลงมาทำไม
ขอเก็บเจอได้ไหม
โอ้โหตัวเองมีเจล600 700เขาเห็นเลย
เขาจะเก็บให้ครบ4,000
<laughs> บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยไม่มีพลาดและเปิดถุงมาโชคดีมากครับได้สัตว์ขี่สลามมาด้วยแจ๋วเลยเนี่ยทีนี้ก็จะโดดลงนรกได้แบบ high speed แล้วครับและในที่สุดก็ว่างมาทำกล่องเก็บของ Magic Storage สักทีครับ mod นี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรยากนะก็แค่ craft ของมา3อย่าง Storage Crafting Interface เอาไว้ใส่โต๊ะ craft และ craft ของ Storage Hut เอาไว้หยิบของและเก็บของและ Storage Unit เอาไว้เป็นเหมือนกล่องเก็บของครับยิ่งมีเยอะยิ่งเก็บได้เยอะและเมื่อมีครบแล้วเนี่ยก็เอามาวางแบบนี้เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับถึง Storage Unit เราจะมีน้อยเพราะไม่มี Silver จะ craft แต่เราก็สามารถ craft อัปเกรดมาใส่ได้นะขั้นแรกก็ต้องใช้แร่ของ biome ปีศาจกับอัญมณี amethyst ครับ craft มาแล้วก็สามารถกดอัปเกรดได้ง่ายๆแบบนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีใช้งาน mod Magic Storage จริงๆมันก็มีลึกกว่านี้แหละอย่างการ craft ของจากระยะไกลโดยไม่ต้องอยู่บ้านแต่ไว้ก่อนครับตอนนี้เราไปยังเรื่องของแร่ Hellstone กันต่อก็นี่เลยครับพวกเราก็พยายามจะเอาน้ำกับลาวามาปั๊ม obsidian ในโลกปกติคือ obsidian เนี่ยหาง่ายสุดๆครับขุดลงไปลึกๆแทบจะการันตีเลยว่าเจอแน่นอนอะไรงี้แต่พอมาเล่นโลกเกาะลอยฟ้าแบบนี้ก็หนังชีวิตเอาเรื่องเลยครับ นี่แน่อุ๊ยเอาเดี๋ยวนะมันกลายเป็น obsidian ทั้งหมดเลยวะ เฮ้ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เราวาง3ใช่ไหม วาง2วาง2วาง2แล้วก็ขุด เฮ้ยเธอ จะสูตรทุนแรงแต่น้ำไหลไปแล้ว อุ้ย เธอเจอสูตรปั๊มไวแล้ว อ้าว ไปแล้วเชือก เจอสูตรวาง2ถังได้ obsidian เยอะแล้วโอ้โหเพิ่งรู้ เดี๋ยวนะ น้ำมันไหลใส่ลาวาอย่างนี้มันก็ได้เป็น obsidian ด้วยเหรอเนี่ย เอาละได้เวลาทำของกันแล้วครับ อย่างแรกที่ผมทำก่อนเลยก็ต้องเป็นชุดเกราะแน่นอนอยู่แล้วแหละ ไม่ไหวจริงครับใส่ชุดเกราะไม้ตั้งแต่เริ่มต้น แต่ก็ได้รู้เหมือนกันนะว่าชุดเกราะไม้เนี่ยก็ใช้ซัดกับบอสของ biome ปีศาจได้ด้วย ถึงปืนไฟมันจะชนะทางบอสตัวนั้นเต็มๆก็เหอะ ส่วนอาวุธผมก็ craft มาหลายอย่างเลยครับ ในระหว่างนี้พวกเราก็มีแวะไปขุด hellstone มาเพิ่มเลยนะ รอบที่ไปขุดมาก่อนนั้นนี่เหมือนจะน้อยไปหน่อย เล่นหลายคนก็งี้แหละ ขุดมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอครับ และก่อนจะไปดูกันต่อเดี๋ยวเรามาสรุปการเดินทางสักหน่อยดีกว่าครับว่าในตอนนี้เนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง และอยู่ในช่วงไหนของเกมแล้ว ในตอนนี้เราอยู่ในช่วงเตรียมตัวเข้า hard mode ครับ เราสำรวจไปด้านขวาจนสุด map และสิ่งสำคัญที่เราเจอก็คือเกาะ Hollow ที่มีบ่อ shimmer และเจอ dungeon ที่ขอบ map และเราซัดบอสไป 3 ตัวครับ มี Eye of Cthulhu Brain of Cthulhu และ King Slime ครับ ซึ่งบอสตัวสำคัญที่เหลือก็มีอีก 2 ตัวก่อนจะถึง Wall of Flesh มี Queen Bee และ Skeletron ครับและสำคัญอีกอย่างก็คือเรายังไม่สำรวจด้านซ้ายเลยสักนิด และนั่นแหละเป้าหมายต่อไปของเราครับไปสำรวจด้านซ้ายให้สุด map และจัดการบอสตัวที่เหลือปะในเวลาออกเดินทางครับและออกเดินทางตอนกลางคืนด้วยนะและคนดูจะมองเห็นไหมเนี่ยและออกมาไม่นานก็เจอเกาะเล็กที่เราเจอไปตอนสำรวจดาวข้างบนครับซึ่งของในกล่องผมก็โดนมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะและต่อรางไปสักพักก็เจอพื้นที่ใหม่จนได้ครับที่ด้านขวาหลุดพ้นเกาะ biome forest มาเราก็เจอเกาะหิมะส่วนด้านซ้ายนี่เราเจอเป็นเกาะทะเลทรายครับส่วนของในกล่องก็ยังเป็นพวกของต้นเกมเหมือนเดิมซึ่งก็เอามาใช้ประโยชน์อะไรแทบไม่ได้แล้วในตอนนี้และเมื่อโดของเสร็จก็ลุยต่อรางกันต่อครับและแทบจะอยู่ข้างๆกันเลยนะเนี่ยเกาะข้างหน้าเจอเป็นเกาะทะเลทรายอีกเกาะแต่ของในกล่องรอบนี้บอกเลยว่าของดีจัดได้มาเป็นโหล double jump ของเขตทะเลทรายครับ Sandstorm in the Bottle และเหมือนเกาะบนหัวแล้วนี่จะเป็นเกาะใหญ่ของเขตทะเลทรายด้วยนะนี่แหละที่ผมบอกว่าเชือกมันสำคัญมากๆนี่เล่นมาขนาดนี้แล้วพวกเราก็ยังใช้อยู่เลยครับ
เอาเขาถือไฟอยู่อะ
ไหน
ไม่รู้เขาถืออยู่อะแต่มันไม่สว่าง
ไฟอะไรไม่สว่าง
ก็ไต่เชือกอยู่มันไม่อะไร
อ๋อ ลองอาวุธใหม่ ไฟโบ
และต่อขึ้นมาไม่นานก็เจอจนได้เกาะใหญ่ทะเลทรายครับขึ้นมาข้างบนก็มีคริสตัลหัวใจเหมือนกับหลายๆเกาะและพอดีเลยครับผมขาดหัวใจอยู่หนึ่งหัวใจพอดีส่วนของในกล่องก็เป็นของต้นเกมเหมือนเดิมครับหอกสายฟ้าได้มาตอนนี้ก็เป็นขยะไปแล้วนะแต่ถ้าอยู่ในซีรีส์หอกปลานั้นได้อยู่แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูซีรีส์สายปลาหอกก็แวะไปดูกันได้นะครับเดือดมากๆเลยซีรีส์นั้นน่ะ
บอสพึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปซัดบอสกระดูกกันต่อ พอวะเนี่ยรถรางไม่พอก็กลับไปเอาได้มั้ง อุ๊ยเธออะไรนี้
และต่อเรามาไม่นานเหมือนเราจะเจอของดีเขาให้แล้วครับเราเจอเกาะปริศนาที่ทั้งเกาะเนี่ยทำมาจากบล็อกสีดำทั้งหมดซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้บล็อกนี่มันทำมาจากอะไรและอยู่ biome ไหนส่วนของในกล่องนั้นก็มียาปริศนาที่มีชื่อว่า Glimmer Tonic และตะเกียงแปลกๆที่สามารถกดใช้ได้อย่าง Mysterious Lantern และเท่าที่อ่านคำอธิบายเหมือนว่าหากเรากดใช้เนี่ยเราจะถูก warp ไปอย่างที่ไหนสักที่ซึ่งหากเราจะลองไปตอนนี้ผมอยากจะหาอีกสักอันก่อนเพื่อคุณพีชจะได้ไปด้วยกันครับแต่จริงพวกเราก็อยากสำรวจให้สุด map ก่อนนั่นแหละในเช้าวันที่ 21 ก็ต่อมาเจอเกาะสีดำอีกเกาะครับมันจะเป็นเหมือนเกาะปกติที่เราเจอนะเนี่ยก็คือมีเกาะเล็กอยู่รอบๆและมีเกาะใหญ่อยู่ตรงกลางอะไรงี้และเกาะนี้ก็มีเป็นเหมือนสิ่งปลูกสร้างอยู่ด้วยมันคล้ายๆกับ dungeon จิ๋วอยู่นะเนี่ย
มีกล่องไหม อุ้ยเธอมีกล่องมีกล่องมีกล่อง มี มียากันมืดด้วยอุ้ยเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวหา jungle ก่อน เก็บใส่กล่องเลยครับเธอมาเอามาของข้างบน ยากันมืดนี่เดี๋ยวค่อยเก็บ
สวยเลยครับมีตะเกียงอีกอันด้วยและเมื่อโดของเสร็จแล้วก็ออกต่อรางกันต่อครับคือหลังจากมีรถรางใช้ชีวิตพวกเรานี่คือแบบก็ดีขึ้นเยอะมากเลยนะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ลงทุนทำและคุ้มที่สุดแล้วมั้งเนี่ยและไม่นานก็เจอเกาะสีดำอีกเกาะครับแต่แปลกที่เกาะสีดำนี้มันไม่มีสัญลักษณ์ biome เหมือนกับเกาะอื่นๆก็เลยไม่รู้ว่ามันคือ biome อะไรครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเรียกมันว่า biome ดำแล้วกันนะ หรือใครก็ได้ช่วยคิดชื่อ biome ไอเกาะนี้ทีครับ
ข้างบนอ่ะเธอซูมดูข้างบนยัง
ดูแล้ว
เกาะลอยฟ้าเรายังไม่ไปครับรู้สึกมันลำบากว่ะเจอฮาร์ปี้อ่ะ
ฮาร์ปี้มันเกิดเยอะเกิน
จริงๆเรามี hailstone เราควรจะมีอะไรไปไว้สู้กับมันนะเนี่ยแต่เราไม่มีเฉยเลย
ข้างหน้ามีเกาะหรือเปล่า
มีนะเหมือนเห็นตัวอยู่ในแผนที่ มีอุ้ยเกาะ jungle
เฮ้ย jungle jungle
และในที่สุดข้าเราก็เจอเกาะ biome jungle สักทีเอาจริงหากเราสลับฝั่งสำรวจบ้างเราอาจจะเจอเร็วกว่านี้ก็ได้แต่ในโลกที่การเดินทางมันลำบากแบบนี้ก็ตามนั่นแหละและเกาะคือสวยมากมีเป็นสะพานด้วยครับและของในกล่องก็สมกับเป็นของ biome jungle มากแต่เกาะนี้คือสวยจริงๆครับอยากจะเอาไปสร้างในโลกปกติเลยเนี่ยก็อยากจะชมความงามของเกาะนี้อีกหน่อยแต่เราต้องรีบนะครับปะออกต่อรางกันต่อ
ไม่สวยจัง
สวยมาก น่าทำที่วาร์ปสุดๆ
ข้างล่างมีหัวใจเขาตก
รถไหลยาวเลย อุ้ยข้างบน เกาะลอยฟ้าหรืออะไร โอเคแล้วขวา ด้านซ้ายก็ เป็นไอ้นี่เป็นเกาะใหญ่
แพง
Boomstick สายแล้วครับซีรีส์นี้เล่นผสมผสมไปครับผม เธอเกาะใหญ่เกาะใหญ่
และดูเหมือนว่าเราจะเจอเกาะใหญ่แล้วนะครับและสิ่งแรกที่ผมเห็นเลยก็คือคริสตัลหัวใจเนี่ยมีเยอะมากสมกับเป็นเกาะใหญ่จริงๆและดูเหมือนว่า mod นี้เนี่ยเขาจะชอบใส่กล่องตกปลาของ biome ต่างๆมาให้เราซะจริงๆนะเนี่ยและเกาะนี้ก็ยังมีกล่องของ biome jungle ด้วยนะแน่นอนว่าเราจะยังเปิดไม่ได้และขอ spoil เลยว่าเราจะไม่ได้เปิดมาหรอกครับก็เพราะกุญแจมันไม่ยอม drop มาให้นั่นแหละและก่อนจะไปดูกันต่อก็เดี๋ยวมาทำบ้านไปจุด warp pylon เอาไว้ซะหน่อยและในระหว่างนี้ผมก็มีคำถามครับว่าแล้วรังผึ้งมันอยู่ไหนวะเนี่ยเจอเกาะ jungle มาก็หลายเกาะแล้วรังผึ้งมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอาจริงตอนนั้นผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างครับเพราะว่าหากมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะสู้ไม่ได้บอสมันจะ end late ครับและในระหว่างรอ NPC ย้ายมาที่นี่ผมจะลองโดดลงไปสำรวจดูข้างล่างซะหน่อยเผื่อโชคดีจะเจอรังผึ้งและเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างไหมก็มาดูกันเลยครับ
อาจจะลงไปดูแถวนี้ซะหน่อย อุ๊ยเจอครับนี่ เป็นเกาะของโคโลไฟครับ
นี่ครับไม่เจอรังผึ้งแต่เจอเป็นเกาะขุดแร่โคโลไฟเหมือนกับเกาะข้างล่างของนรกเลยครับรังผึ้งอาจจะอยู่ลึกกว่านี้ก็ได้แต่ตอนนี้ NPC ตัวขาย pylon มันเกิดมาแล้วเพราะงั้นก็ขอแวะกลับไปซื้อก่อนครับ
เธอมีไพลอนแล้วนะ
แล้วเขาว่าแล้วเขาขี่รถไฟมาแล้ว
เธอเป็นนักซิ่งรถไฟเหรออุ๊ย Goblin Army เกิด
กลับบ้านไหม
นั่นแหละครับเหมือนมันยังไม่อยากจะให้เราสู้บอสเลยนะเนี่ยอีเวนต์กรอบบินมาเกิดซะตอนนี้เพราะงั้นก็ขอกลับไปเคลียร์ก่อนแล้วกันนะเพราะ NPC กรอบบินก็เป็นสิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดสำหรับอีเวนต์กรอบบินที่เกิดมาตอนนี้ก็บอกเลยว่าชิลจะจัดครับเพราะของเราเนี่ยโหดสุดๆพร้อมซัดมากจะเข้า hard mode ตอนนี้ก็ยังได้แต่ก็ดีนะที่อีเวนต์มันเกิดมาตอนนี้ถ้ามาเร็วกว่านี้น่าจะหนังชีวิตอยู่ครับ
เธอปืนไฟเคลียร์ไวสุดนะ แต่มีปืนไฟใหม่นะปืนไฟของแร่ Hailstone นะเธอ
แล้วเธอบอก ไม่โหด
มันโหดใครบอกไม่โหด
เออ
เขาไม่ได้บอก
ไม่บอก
เขาไม่ได้บอก ถ้าเกิดแบบ หมอให้เราพักนี่ผมว่าเราควรเชื่อนะ ไม่งั้นเราอาจจะได้พักนานกว่าเดิม แบบเลี่ยงไม่ได้
และเรียบร้อยครับปะก็เรามาโดดหารังผึ้งกันต่อดีกว่า
คือผมมาหาวันที่ผมตื่นมาแล้ว มันสดชื่นอะยากมากเลย ถ้าเกิดวันไหนผมตื่นมาแล้วมันรู้สึกว่าแบบโหวันนี้แม่งแบบเชี่ยเต็มร้อยว่ะ ไม่ป่วยเว้ยอุ๊ยหาโคตรยากวันนั้นจะเป็นวันที่ผมแบบโหโคตร happy เลย อย่างวันนี้ตื่นมาก็เป็นนะ อ้าวเธอทำไมอะโดนอะไรอะ โดนอะไรอะ
กับดักระวังนะเต็มพื้นเลย
โอ้โห my god นี่รอยเธอขุดแล้วเนี่ย
ไม่เจอรังผึ้งครับแต่เจอเป็น Jungle Temple ลอยฟ้าเหมือนจะเป็นรังดีครับ Jungle Temple มาแบบนี้รังผึ้งต้องมาต่อแล้วป่ะและก่อนจะไปกันต่อก็ขอแวะสำรวจรอบๆนิดนึงครับเพื่อจะได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง
เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดด้วยครับถึงพี่ป่วยบ่อย แต่มีคนดูแลก็มีความสุขนะผมว่า อันนี้ดีมากเลยนะคุณคอมเมนต์ดีมากเลย กล่องข้างบนน่ะเธอ อาจจะจิกได้ จิกได้หนึ่งแล้ว
เข้าบ้านแล้ว
เอาเชี่ยแล้วมันไปอยู่ฝั่งนั้นอีกโอ้โหเวน
เพราะว่ามันต้องเข้าไปข้างในไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเขาขุดมาแล้วแต่มันเขาเก็บได้กล่องนึงแต่ว่ามันไม่ถึงอ่ะอุ้ยได้แล้วนี่ไง <laughs> เนี่ยเราเอาได้เนี่ย นี่เห็นไหมเรามุดมาได้ครับ อุ้ย โอเคได้หนึ่ง สองอุ้ยได้เนี่ย แต่ตรงนี้ไม่มีมีที่มุดอยู่ครับขุดก่อน เฮียมันคง คนทำมอสคงอุ้ยเดี๋ยวเธอเขาเข้าไปข้างในได้
จะเข้าได้ไงอ่ะ
<laughs> ใช้สูตรอะดิ เขาสามารถเข้าไปได้อะแต่ว่ามันอันตรายมากเข้าไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เราเก็บอะ เราได้กล่องดันเจียนมาเพียบอะถ้าเปิดได้ของดีๆนะบอกเลยโคตรสบายเลย
เกินคาดจริงครับได้กล่องมาเพียบและผมจะบอกว่านี่ไม่ใช่กล่องธรรมดานะครับมันเป็นกล่องที่เราจะต้องตกปลาหาตอน hard mode ก็ไม่แปลกครับเพราะ Jungle Temple เราจะต้องเข้ามาตอน hard mode อยู่แล้วแต่เราดันเก็บมาได้ซะนี่และแถมเข้าไปเยอะๆใน Temple ได้อีกคนทำ mod กำหมัดนะครับแบบนี้และเดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องดูครับว่าเราจะได้อะไรจากกล่องที่เราเก็บมาบ้างมาดูกันเลยครับ
เขาได้กล่อง dungeon มาเขาจะเปิดละมาดูว่าจะได้อะไรบ้าง ปึ๊บอุ๊ยนี่ได้ไปตกปลาโอ้โหไฟเบอร์กลาสโอเค จริงๆถ้าลง mod เนี่ยมัน craft ได้นะมาดูเปิดได้เลยปึ๊บ เอ้ยเชี่ยเปิดได้แล้ว hard mode
โอ้
เฮ้ย เปิดได้แล้ว hard mode แล้วก็ได้เป็นเดี๋ยว เฮ้ย dungeon battle rod แล้วก็แร่ hard mode ไอ้เหี้ย ถามจริง แล้วเป็นแร่ดับ2ด้วยครับนั่นหมายความว่าเราจะสามารถไอ้นี่ เราจะสามารถไอ้นี่เราสามารถ craft ได้ ตลกและตาลกและแร่ hard mode ตาลกและ
ได้แร่ระดับ2ของ hard mode มาครับ เอาจริงเราทำหน้าไม้มาเล่นได้เลยนะเนี่ย แต่ผมว่าเราเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะข้ามขั้นเกินไปครับ แล้วล่ะสำหรับตอนที่ 3 นี้ผมก็ขอพักเอาไว้ตรงนี้ก่อน จริงๆมันก็สามารถไปต่อได้อีกหน่อยแหละตอนนี้ แต่มันก็หน่อยเกินไปหน่อยครับ เอาไว้ซัดยาวๆตอนหน้าเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะได้เข้า hard mode เลยไหม แต่ก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แต่เราน่าจะเผาไม่ได้ปะเอ้ยเผาได้ดิ เนี่ยเผาได้ครับ แล้วครับเป็น Oracle มี28ทำ Anvil ไอ้ อย่างโกง แต่เราจะทำอะไรได้วะแร่ Orichalcum มันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ปะ เนี่ยก็ได้อยู่เท่านี้เฮ้ยทำ battle rod ได้นะแต่โกงนะไอเบ็ดตกปลานี่เราจะไม่เอามาสู้นะครับเพราะมัน damage มันเวอร์ครับ เนี่ยทำที่ขุดกับ anvil ได้ครับดาบหอกธนู